สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับรถ Power One สุดสวยของเราโดย DT MOTOR ค่ะ รุ่นนี้นะคะเรามาพบกับสีขาวแพนด้าค่ะ เรามาชมความพิเศษของน้องกันนะคะ ภายในกว้างนะคะ แล้วพิเศษนั่นก็คือเราสามารถใส่คาร์ซีทได้ค่ะ คุณแม่ไปกับน้องๆ baby ได้เลยค่ะ มีเข็มขัดนิรภัยนะคะ ป้องกันความปลอดภัยในระหว่างการขับขี่ safety ก็ให้คุณแม่และก็คุณลูกๆหนูๆนะคะ ข้างหน้าหน้าจอจะเป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ มีเครื่องเสียง มีแอร์นะคะ แล้วก็สามารถเปิดดูการ์ตูนได้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีความสามารถที่สวยงามหลายๆอย่างที่เราให้ชมมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตอนนี้ความพิเศษเราก็ได้ชมกันแล้วนะคะ แล้วก็เนื่องจากจะมีแค่สีขาวแพนด้าแล้วรุ่นนี้เราจะมีสีอื่นให้ลูกค้าได้เลือกชมกันได้เลยค่ะ สามารถสั่งจองและก็ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้ใจกับ DT MOTOR ค่ะ สวัสดีค่ะ